แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการคัดเลือกศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสกรระดับตำบลเสือเฒ่า
ส
หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลเสือเฒ่า อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามพื้นที่การเรียนรู้ของชุมชนที่มุ่งเน้นการศึกษาทุกช่วงวัย
เป็น
เพื่อยกระดับคุณภาพอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสิริประภาหลงพิมาย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงยืนมีครูประจำศูนย์ดังนี้นางวิภาวีเวียงคำ
โดย หนึ่ง
คู่ศูนย์การเรียนรู้ และนางสาวประภัสราประโมทโก คู่ศูนย์การเรียนชุมชนสกรระดับตำบลเสือเฒ่า
ส
มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาและขับเคลื่อนภารกิจด้านการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
โดย
ยึดหลักการมีส่วนร่วม และการบริหารการจัดการอย่างเป็นระบบ และมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม พร้อมนำเสนอผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบดังนี้ที่
ตอน
หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปสกรระดับตำบลเสือเฒ่า
ส
ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความพร้อมด้านทรัพยากรชุมชนผู้นำท้องถิ่นและประชาชนที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องใช้ความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง
มี โดย
ครอบครัวและชุมชนงบประมาณ
ในปี
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับตำบลเสือเฒ่า ได้ดำเนินการบริการด้านการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยแก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเสือเฒ่า
ส
ในการให้บริการที่ครอบคลุมทุกมิติของการศึกษา และตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงที่
ตอน
สอง ข้อมูลการประเมินประกอบด้านที่
ด้วย
หนึ่ง การบริหารจัดการ ด้านที่ สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ สาม การมีส่วนร่วม และด้านที่ สี่ การติดตามประเมินผลและรายงานผลที่
ด้าน
หนึ่ง การบริหารจัดการ สกรระดับตำบลเสือเฒ่า มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เริ่มตั้งแต่การจัดสถานที่ให้มีความมั่นคง แข็งแรง มีระบบไฟฟ้า ประปา และอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งาน อาคารจัดเป็นสัดส่วน มีพื้นที่ใช้สอยเพียงพอ สภาพแวดล้อมสะอาด ร่มรื่น และส่งเสริมการเรียนรู้ที่
ด้าน
สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างครบถ้วน
มีการ
อาทิเช่น โครงการสกรระดับอำเภอเชียงยืน เปิดบ้านเพื่อการเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center การเปิดห้องสมุด
โครง
Open the Book Open the World เป็นต้น ทุกกิจกรรมมีการสำรวจความต้องการของผู้เรียน วางแผนการจัดกิจกรรม และมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ ประกอบพร้อมวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ ด้านที่ สาม การมีส่วนร่วม สกรระดับตำบลเสือเฒ่า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในชุมชน ได้แก่
ผู้นำ
ชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมวางแผนและจัดกิจกรรมปัญญาท้องถิ่นและอาสาสมัคร
ภูมิ
มีบทบาทในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ถ่ายทอดความรู้ท้องถิ่น รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชน สนับสนุนทรัพยากรและร่วมจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ สี่ การติดตามประเมินผลและรายงานผลการประเมินผลกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
มี
ผ่านแบบสอบถามและความพึงพอใจและการติดตามผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน รายงานผลการดำเนินงานจะจัดทำเป็นรายเดือนและรายปี พร้อมสรุปผลส่งหน่วยงานต้นสังกัด รวมถึงการนิเทศติดตามจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม มีการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ตามผลประเมิน และเผยแพร่ผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก และที่ประชุมของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ สาม ผลงานที่ประสบความสำเร็จ โดยศกรระดับตำบลเสือเฒ่า ได้พัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้ถ่ายทอดผ่านโครงการโคกหนองนาโมเดล
ซึ่ง
ผู้เรียนทุกเพศทุกวัยสามารถนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันสู่การขยายผลสู่ชุมชน
นำไป
มีการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ศกรระดับตำบลเสือเฒ่า คือแหล่งเรียนรู้ที่เข้มแข็ง มีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพดำเนินงานสอดคล้องกับนโยบายรัฐ
ดำ
และความต้องการของประชาชนเรายึดมั่นในการให้โอกาสสร้างความรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนพลังของความร่วมมือและหัวใจที่เต็มไปด้วยความศรัทธาในการศึกษา
ชน ด้วย
และในวันนี้ศกรระดับตำบลเสือเฒ่า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณค่ะ